สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคทุกทุกท่านทุกทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาเที่ยงๆเนาะเป็นเที่ยงวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องก็มีแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดมาฝากค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เลขดับพ่อร้อยเอ็ดล่างอย่างเดียวนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ยังไงก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางดีๆในคลิปนี้ ใครเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ ช่วยกดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วใครยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละวันค่ะ พูดถึงแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดนะคะ ในส่วนล่างอย่างเดียวนะคะ งวดเมื่อกี้นะคะ ให้มาสิบคู่สิบหาง เอาอยู่อีกแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ช่วย เอฟ ซี ประหยัดงบนะคะ ลดต้นทุนได้ไม่น้อยเลยนะคะ นี่ อันนี้คืองวดเดิมงวดเก่านะคะ งวด สิบหก พยที่ผ่านมา แนวทางเลขดับพ่อร้อยเอ็ดนะคะ ล่างอย่างเดียวเนาะ ให้มาสิบคู่สิบหางนะคะ หกเจ็ดเจ็ดหก ห้าแปดแปดห้า เก้าสี่สี่เก้า ศูนย์สามสามศูนย์ สองหนึ่งหนึ่งสอง ชุดนี้ดับล่างอย่างเดียวนะคะ ผลออกมานะคะ เลขล่างนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวเนาะก็คือ สามแปด นะคะ ในสิบคู่สิบหางนี้ไม่มีเลขสามแปด แสดงว่าแนวทางดับล่างของพ่อร้อยเอ็ดเอาอยู่อีกแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ พูดถึงดับล่างนะคะ ที่พ่อร้อยเอ็ดนะคะ เอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี แฟนช่องเนาะ งวดวันที่ สิบหก พยนี้นะคะ ถือว่าเป็นงวดที่สิบแล้วค่ะ ก็พูดง่ายๆว่า สิบงวดแล้วยังบ่หลุด สิบงวดแล้วยังบ่พลาดนะคะ ช่วย เอฟ ซี ลดต้นทุนได้มา สิบงวดติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้นะคะ หนึ่งธันวาคมนะคะ จะเอาอยู่เป็นงวดที่ สิบเอ็ด หรือไม่นะคะ วันนี้เซียนสองมีงวดใหม่นะคะ มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูแล้วนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเซียนสองขออนุญาตเขียนแนวทางตัวเลขสักครู่นะคะ อ่า ก่อนที่จะดูตัวเลขเนาะก็ฝากหน่อยนะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับใครเนาะที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่แล้วเวียกแล้วให้แล้วนาแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่อยากได้ตัวช่วยดีๆนะคะ ไปรักษาฝ้านะคะทำให้หน้าขาวใสนะคะเซียนสองแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ครีมหน้าใสของเรานั่นเองค่ะ ใช้ง่ายๆทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ใช้ติดต่อกันอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไป สัมผัสได้ด้วยตัวเองว่าหน้าดูขาวขึ้นฝ้าดูจางลงแต่ถ้าอยากให้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมีคนมาถามมาทักมาท้วงนะคะใช้ติดต่อกันไปเลยค่ะสี่กระปุกค่ะคุณพ่อคุณแม่นี่ ใกล้ถึงฤดูเลาะหากินบุญแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่เราจะเอาหน้ามองๆดำๆคล้ำๆนะคะฝ้าหนาๆไปกินบุญบ้านนั้นบ้านนี้ไม่ได้นะคะเต้นหน้าฮ้านไปพ้อหมู่บ้านนั้นบ้านนี้ให้หมู่ได้ถามได้ทักได้ท้วงนะคะว่าไปทำอะไรมาหน้าเจ้าคือขาวแท้ฝ้าเจ้าคือจางลงนะคะไปเข้าคลินิกมาหรือไม่นะคะนี่เลยใช้ติดต่อกันนะคะสี่กระปุกค่ะคุณพ่อคุณแม่บอกเลยว่ามีคนมาถามแน่นอนนะคะบางท่านบางคนเพื่อนฮอดฝากซื้อผู้หนักคุณพ่อคุณแม่ <laughs> คลิปนี้นะคะพยายามจะพูดกลางนะคะมาดูกันว่าเซียนส่องจะพูดกลางนะคะได้ถึงจบคลิปหรือไม่นะคะเพราะว่ามี เอฟ ซี เรียกร้องว่าขอหน่อยเถอะนะคะอยากฟังรู้เรื่องบ้างนะคะ เอฟ ซี ภาคกลาง เอฟ ซี ภาคใต้เนาะบอกว่าให้เซียนส่องพูดภาษากลางหน่อยนะคะจะได้หัวเราะไปด้วยว่าสั้นเออจะได้ม่วนจะได้หัวเราะนะคะบางทีเซียนส่องพูดอีสาน พ่อฟังไม่รู้เรื่องแม่ฟังไม่รู้เรื่องจักจะหัวเราะตามได้ยังไงว่าสั้นเดเซียนส่องก็เลยขออนุญาตนะคะพูดภาษากลางในคลิปนี้สักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าอาจจะมีบางทีที่ตกคันแทหน่อยนะคะอ่าลอยไปพูดอีสานหน่อยนิดนึงนะคะก็อย่าว่ากันนะคะโอเคเนาะ ใครสนใจนะคะเซียนส่องลงเบอร์ไว้ตรงนี้นะคะมีไลน์ทักไลน์มาจะง่ายกว่านะคะใส่เบอร์นี้เข้าไปไม่ว่าเพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี หรือเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์นะคะคุณพ่อคุณแม่ใส่เบอร์นี้เข้าไปได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะชื่อไลน์จะเด้งขึ้นมาว่าบุญนำโชคสามนะคะให้ เอฟ ซี ทิ้งข้อความไว้ด้วยนะคะว่าสนใจครีมเนาะเดี๋ยวเซียนส่องจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้นะคะโอ้อ้อ ขอฝากแจ้งเตือนอีกประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะคะใครสนใจใครอยากสั่งนะคะฝั่งเซียนส่องไม่มีปลายทางนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องกราบขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะมีแต่แบบอโอนก่อนนะคะแต่รับประกันการันตีนะคะสั่งปุ๊บนะคะประมาณ สองถึงสาม วันเท่านั้นนะคะจะได้รับของถึงหน้าบ้านทันทีนะคะเซียนส่องดูแลเองหมดนะคะไม่ว่าตอบแชทรับโทรศัพท์หรือแพ็คของส่งของนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้รับนะคะเซียนส่องดูแลรับผิดชอบเองหมดนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะรอนานเกินไปสามวันสี่วันห้าวันแล้วยังไม่ได้ของถ้าหนูเช็คแล้วนะคะหาของไม่เจอหรืออะไรนะคะหนูส่งให้ใหม่ทันทีนะคะไม่ต้องกลัวนะคะโอเคเนาะอ่าฝากไว้หน่อยนะคะ อืม พูดภาษากลางก็จะนะคะบ่อยสักนิดนึงนะคะน่ะนะคะอีกแล้ว <laughs> อ่ะมาดูตัวเลขกันดีกว่านะคะ แนวทางนี้ เลขดับ พ่อ ร้อยเอ็ดค่ะ แนวทางนี้นะคะ ล่างอย่างเดียว ประจำงวดวันที่ หนึ่งธคค่ะ หกเจ็ดนะคะใครจะจดจดตามได้เลยนะคะ ตัวแรกค่ะคุณพ่อคุณแม่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด ตัวที่สองค่ะอ่าคู่ที่สองเนาะ หกเก้าเก้าหกค่ะ ตัวถัดมา ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ตัวถัดมาค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตัวถัดมานะคะคู่สุดท้ายนะคะ สองสามสามสองค่ะ อ่าครบแล้วนะคะ อ่าที่จริงมันจะมีห้าคู่เนาะแต่รวมแล้วนะคะทั้งไปทั้งกลับก็คือสรุปแล้วนะคะมีสิบหางนะคะที่พ่อร้อยเอ็ดปล่อยมาในแต่ละงวดเนาะ อ่าลองเอาไปพิจารณานะคะ เดี๋ยวจะสอบขอเช็คสักครู่นะคะว่าเขียนถูกไหมเนาะ อ่า โอเคเรียบร้อยครบถ้วนถูกต้องนะคะอ่ะให้ เอฟ ซี ที่สะดวกแคปนะคะแคปหน้าจอได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่เลยนะคะแนวทางเลขดับพ่อร้อยเอ็ดนะคะคลิปนี้ล่างอย่างเดียวนะคะประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะอ่าทวนอีกครั้งเนาะ มีเจ็ดแปด แปดเจ็ด หกเก้า เก้าหก ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สองสามสามสองค่ะ ตามนี้เลยค่ะนะคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่ามีประโยชน์นะคะเชื่อมั่นเชื่ออกเชื่อใจนะคะสำหรับแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดนะคะหรือว่าเห็นว่าแนวทางนี้มีประโยชน์นะคะก็เอาไป ช่วยลดต้นทุนเนาะช่วยประหยัดงบนะคะไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะแต่ถ้าดูแล้วนะคะมีตัวที่ เอฟ ซี หรือคุณพ่อคุณแม่นะคะชื่นชอบเนาะฝันได้หรือได้มาเด็ดๆนะคะมันมีตัวนี้แหละเอาไม่อยู่ล็อกนะคะก็เลือกหยิบจับได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าพ่อร้อยเอ็ดก็ฝากมานะคะว่า ถ้าเกิดชอบมากๆก็อย่าทุ่มเยอะเกินไปนะว่าสั่นเออพ่อร้อยเอ็ดค่อนข้างมั่นใจนะคะในสูตรใน ตัวเลขที่ปล่อยออกมานะคะก็ประจักษ์แล้วนะคะก็คือสิบงวดแล้วสำหรับดับล่างนะคะก็เอาอยู่ทั้งสิบงวดเลยนะคะก็มาลุ้นกันเนาะว่างวดนี้จะเอาอยู่เป็นงวดที่สิบเอ็ดไหมนะคะเซียนสองก็หวังว่านะคะมีความหวังอยากให้เอาอยู่อีกนะคะเพื่อที่ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่มาตามนะคะอยากได้แนวทางที่ไปช่วยตัดงบหน่อยลดต้นทุนหน่อยนะคะถ้ามาตามถ้าเอาแนวทางพ่อร้อยเอ็ดไปช่วยนะคะก็ลดงบประมาณลดต้นทุนนะคะ เอฟ ซี เนาะก็หวังอย่างนั้นนะคะที่เอาแนวทางมานำเสนอนะคะไม่ว่าเซียนสองเองหรือว่าพ่อร้อยเอ็ดเองนะคะก็มีจุดประสงค์ดีๆทั้งนั้นนะคะไม่เคยจะพาใครมาเสียเงินเสียทองนะคะแนวทางเลขดับนี้นะคะพ่อร้อยเอ็ดรู้สึกว่ามันเดินดีมันเอาอยู่นะคะก็เลยอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะเอาไปช่วยลดต้นทุนนะคะแต่บางทีเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็ ตัวเลขนะคะไม่มีใครสามารถล่วงรู้อนาคตได้นะคะว่าตัวไหนจะมาจริงตัวไหนจะดับอยู่จริงนะคะเพราะว่าเลขออกวันที่หนึ่งธันวาค่ะวันนี้มันเพิ่งวันที่สิบเก้าพฤศจิกาเองนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่มีใครสามารถรู้อนาคตนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราดูแนวทางต้องวิเคราะห์ไต่ตองใช้วิจารณญาณด้วยนะคะถ้าเป็นตะคือหรือรู้สึกว่าอยากจะเชื่อก็ค่อยเชื่อค่อยเอาไปช่วยลดต้นทุนเนาะแต่ถ้าดูแล้วไม่เชื่อไม่มีใครรู้หรอกเออเลขดับไม่มีในกองสลากก็แค่ผ่านไปแค่นั้นเองนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะเซนสองก็ฝากหน่อยนะคะโอเคนะคะแนวทางพ่อร้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้บอกเลยนะคะมีทีเด็ดมาอีกแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่แนวทางเลขล็อกล่างอย่างเดียวนะคะผู้ใหญ่ใจดีคุณพ่อคุณแม่งวดเมื่อกี้ เข้าตัวเน้นนะคะ นะคะวันนี้ได้มาแล้วนะคะเก้าคู่เก้าหางเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะมีตัวไหนบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้เซนสองขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ